Test test โอเค อ่า โอเคครับ ขอดู ขอดู stream แป๊บหนึ่งนะ อืม ก็ไม่ชัดอยู่ดีแฮะ อืม ขนาดปรับสุดแล้วนะเนี่ย อืม ต้องปรับอะไรเพิ่มอีกไหมนะ อืม อ่ะ โอเคครับ ไปลุย ในดินแดนมัชฌิมากันต่อในวันสงกรานต์เป็นไงล่ะ โอเคเข้าเกมกันก่อน โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะที่เข้ามาดูไลฟ์ในวันนี้นะครับผม ก็สวัสดีวันปีใหม่ไทย ขอให้มีความสุข กันทุกคนนะครับผม ให้ปลอดภัยจากโรคโรคภัยนะเออ นะครับผม นี่เราจะมาไปลุย เราจะไปลุยในดินแดนมัชฌิมากันต่อนะเดี๋ยว ผมว่าจะลองวิ่งกลับไปตรงเนี้ย เออ ครับผมสำหรับใครที่แบบไม่ได้ไปเล่นน้ำไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็มานั่งชมกันได้ฮะ รู้สึกตรงนี้แบบเคยลองไปทีหนึ่งแล้วมันจะมีแบบพวก พวกค่ายทหารอะไรอย่างนี้อยู่ อืม โอ้โหแบบหน่วงชัดเจน เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตไปปรับธีมก่อนสิ เอ๊ะเราจะ งั้นเราจะซ้ำกับอันเดิมได้ไหม แป๊บ อืม โอเคก็ดูดีขึ้นนะ นี่ครับผมคือมันจะมีแบบพวก ค่ายทหารเต็มไปหมดนะ แล้ว เฮ้ย ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผมแต่ว่ามีเยอะ เนื่องจากเป็นค่ายทหารนะเนาะ แล้วก็จะมีตัวม้าตัวนี้ด้วย อ๋อไม่เห็นจริงดิ ไม่เห็นจริงสิเอ้ยอย่า พวกบ้าเอ้ย ชอบอืม โอ้ได้ได้กรอบมาเล็กน้อยโอ้ มีกระตุกบ้างเล็กน้อย ครับผมสำหรับใครไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์ก็มาดู มาเชียร์กันได้ฮะ วันนี้ หลังจากรอบที่แล้ว ใช้เสียงไม่ได้คอแตกเฮ้ย อีเวน อุ้ย โอ้เยอะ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  ดื่มยาก่อนอันดับหนึ่ง เฮ้ยโอ้โห โอ้โหหมดหมด เฮ้ยทำไมเขาเท่จังอะ อืมเรียบร้อย อุ้ยได้ทั้งเกาะทั้งไอ้นี่เลยอัศวินกาวาว นี่ครับแล้วก็จะมาลุยค่ายตรงนี้กันก่อน มีแกะด้วยนี่นะ เขาไม่เห็นเราจริงดิ วิ่งหลบก่อน ไม่ค่อยเก่งครับไอ้พวกเนี้ย แต่มันเท่ไง อืมเท่ไง เท่ ปึ๊บหลบ ลบอืม หลบจังหวะนิดนึง โอ้ อืม โอ้ยหลบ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 โอ้ย อืมเกือบแตก ดีนะได้เลือดคืนบ้าง ตรงเนี้ยโคตรไม่กล้าลงเลยเพราะว่ามันมีตัวไฟตัวนี้อยู่ แบบตัวมันโหดเกินนะไอ้ตัวไฟเนี่ย แต่ว่าทำไมเราจะสู้มันไม่ได้ล่ะครับผมจริงไหม หรือแล้วไอ้พวกเนี้ย สู้ได้เหรอครับผม แต่ว่าไอ้ไฟนี่ดิมันชอบแบบ เกลียนเรา วิ่ง โอเคเรา ปล่อยมันปล่อยมันหมุนมา แล้วเราก็ไปจิ้มไอ้ตัว อืมไปจิ้มไอ้ตัวที่อยู่ท้าย นะครับ easy ตรงนี้แหละ โอเคเราไปต่อ จำไม่ได้ว่าตรงนู้นเราเคลียร์ทหารหรือยังนะ ไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวมันจะมาแบบมาเกลียนเรา <laughs> มันมันมันจะมาเกลียนเราอะ จะ เคลียร์ยังนะโอ้ยังไม่เคลียร์ ไม่งั้นมันจะยิงหินใส่เราไอ้พวกนี้ ชึบชึบชึบ โอเค สูงไหมโอ้ค่อนข้างสูงเลยอะ เนาะ ทอเรนไม่เกิดการอากาศ ไม่นะ มีอยู่สองคน เอ๊ะเห็นแวบๆตรงนี้ไปไหน ไปไหนเร็ว เอ๊ะ อ้าวอ๋อนู่น มันก็หาเราเราก็หามัน มันก็หาเราเราก็หามันนะ อย่างงง นี่อะไรอ่ะ ทำไมเขามีแสงของอ่ะ วิ่งไปเก็บสิครับรออะไร โค้งแห่งรูน ตีแม่มเลย <laughs> หมั่นไส้น้อง ตีซะหน่อย โอ้ เราจะถึงป่าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ เราเจอดาบ สุสานดาบอีกแล้ว เดี๋ยวลองไปอ่านดู สงครามลีเอเนียครั้งที่หนึ่งนะ ลาดากอนผมแดงขึ้นเป็นวีรชน อืม เหมือนเป็นรอ เหมือนเป็นแบบเรื่องราวของโลกใบนี้ อีฝั่งโน้นแล้ว เอ้ย เดี๋ยว เกือบตก ทอเลนเกือบตกลูก เหมือนข้างล่างจะไปได้อยู่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงแถบข้างล่างตรงเนี้ย เหมือนเราจะไปได้อยู่นะ มาปูอะ พวกหมาปูอะ ตีให้ยับ เฮ้ย มีวิหาร ต้องแวะซะหน่อยอย่างงี้ ไม่ใช่เข้าทางนี้หรอกหรือ เอ้ย เกือบตก ว่าแล้วมันต้องมีฮะ ของมันต้องมี บทเบลรัม มันมีทางไปข้างล่างตรงนู้นด้วยนะ โอ้ ว้าว ว้าวเลย อัพเวลแป๊บ ตอนนี้นี่เริ่มมาแบบทางพิศวงฮะ พิศวงนี่คือค่าอาคาน่าครับผม อืม ก็มีตรงนี้ น่า น่าไปสำรวจมากฮะ แต่ละที่ อืม ฟันไม่โดนไอ้บ้าเอ้ย แล้วก็เดี๋ยว ยังไงตรงนี้ หินโบราณสถาน เอ้ย นี่มันเราเราเก็บของมานี่ว่า ทำไมเขาตายกันล่ะ แปลว่านั่นไง กูว่าแล้วต้องมีอะไร โอ้ รออะไรอะไรอย่างเงี้ย ลุยดิ โอ้ ไม่เห็นกันยิงนี้ เนี่ยมุมกล้องมันแบบน่าเกลียดมากแบบนี้ มุมกล้องนี่แบบโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวติด เขาเคลือบดาบแล้วอะ หลบ หลบ โอ้โอ้ โอ้โอ้โดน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  อุ้ยโอ้โหมันแทงว่ะ จังหวะมันแทงเฉย อืมฟันฟัน ไม่ไม่คิดเลยว่าจะมามีอยู่แถวนี้ด้วย หินโบราณสถาน อีกแล้วเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันมีแบบทางหน้าไปเต็มไปหมด อาจมสีทอง เอ้ากดผิด ไปบัฟเฉย นี่มันทำข้างคาว วิ่งไปก่อนก็ได้ฮะ <laughs> ไม่มีอะไรอะตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย นั่นคือ เฮ้ยตีไม่โดนเฉย งงเลย อยู่ตีไม่โดน อ๋อมันคือทางที่เราต้องไปอยู่แล้วฮะตรงนี้ อ๋อนี้คือทางกลับ เสียงอะไร วัด อะไรอะ โอ้รู้เลย อ๋อ อย่างนี้เองลบลบเอ้าอ๋อมัน ลืมไปว่าไปนั่งพร มาแล้ว มันเลยมาเกิดไงเออลืมไป ลืมไปว่าไปนั่งมาแล้วไง เปิดเสียงเพิ่มสักนิด เราก็ว่าอยู่ เจอเจอสวินแบบเยอะอยู่นะเนี่ยแถวเนี้ย อืมเจอไม้ก็เหรอ โอ้เจอบอสมาอีกแล้ว หลบ หลบสิออกมาราตี แล้วแถวนี้มีอะไรปะดูแป๊บ มียายดูดนิ้ว วิ่งวิ่งมาดูเฉยๆ อ๋อมีพรโอเค อืมแตะไปหนึ่งที โอเคแค่นี้ก็สบายใจแล้ว แค่นี้ก็สบายใจแล้ว
You.
เจ้าเอายายมาอ่านหน่อยสิขอนิ้วหน่อย ขอบใจ
Bless you. You.
ผู้ครอบครองจันเสี้ยวทั้งสองด้านเอ๋ย
The
จงมุ่งหน้าไปยัง
lift ahead.
ตัวยกใหญ่ข้างหน้านี้เถิด
For
แด่เจ้าผู้ที่จะได้เป็นราชา
you. Yes,
ของเราจง ดู
one and all.
ท่านกลับมาแล้ว ราชาแห่ง Elden หวนคืนกลับมาแล้ว อืม อยู่ไหนนะ อ่านี่ไง เจอแล้ว มันกวาดแบบ โอ้ โอ้โอ้ลืมไป stamina หมด ลืมดูลืมดู เฮ้ยแต่เราสู้ง่ายขึ้นนะ เฮ้ยว่าแล้วไปกลับไปแบบไปตบไปพูดปรึกษาด้วย โอ้ โอ้ เอาแป๊บ ดื่มเลือด โอ้ยโห ดื่มเลือดแป๊บ มันเรียกใหม่ ดื่มเลือดเรียกใหม่ตีฟรีดิตีฟรีดิ โอ้โห หลบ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  เออไงล่ะไงล่ะ ได้ท่าล่ายักษ์ กับเงาอัศวินอุ้ย นอน อุ้ย นอนนิ่น อุ้ยนอนไม่ตาย ขี่ไม่ได้ด้วยอยากขี่อ่ะ นอนนอนนิ่ง เจ้าของน้องตายแล้ว นอนงงเกิดอะไรขึ้น อ่ะ นอนไม่ไปด้วย ตีแม่ง ตีแม่ง เราต้องไปเอาไอ้จันเซี่ยวอีกครึ่งหนึ่งอะ จากไอ้ตัวนู้น ก็พอเรามาปุ๊บมันบอกว่าให้เรากลับไป พุ่งไปกลับไปตรงนู้นเลย ด้วยความแบบแก้แค้นนะผมเรากลับไปตีตัวนู้นก่อนดีกว่า พูดปรึกษาครับผม บอกเลยมึงโดนแน่พูดพูดภาษาโดนแน่ เองโดนแน่ครับผม ประมาณนั้น อืมอะไรกันนี่ แด่ผู้ไร้หญิงร่างทรงจงไปที่โบสถ์กุหลาบณดินแดนเอเรเนีย ตะวัน ทิศตะวันตกของหน้าประตูเมือง ดินแดนเอเรเนีย อ่ะ ได้ท่าตบมือมา โบสถ์กุหลาบ คือตรงไหนดินแดนเอเรเนียตรงไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงดินแดนเอเรเนีย โบสถ์กุหลาบ นี่มั้งอ๋อก็คือเราไปเจอแล้ว เราไปเจอแล้ว โอเคครับได้เวลาไปแก้แค้นนะ ทำไมได้ยินเสียงเอือเอือ เฮ้ย อันนี้ จะพูดปรึกษา อุ้ยโอ้โหมันกลับมาทุบ โอ้โหติดหินอีกไอ้บ้าเลย ดื่มเลือด โอ้ยโอ้โห โอ้มันยังมาทุบซ้ำ โอ้ ดีนะกิ้งทัน ลบอืม โอ้โหมันมา วิ่งทุบรัวๆ หลบไปกินยาแป๊บ เฮ้ยนิดนึง ยิงมันลูก เออยิงมัน นี่สินะการแก้แค้น เก่งมากลูก โอ้ยพวกนี้นี่มันโหดจริงอะ ไอพวกหุ่นทหารหุ่นเชิดเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปหา ไว้ก่อนแล้วกันนะผม โบสถ์กุหลาบ เราวิ่งไปหาพวกเขาตรงโน้นกันนะ นายไหว เจ้าผู้ไร้หญิง โบสถ์กุหลาบอืม โอ้ เจอตัวอะไรแล้วเนี่ย อืม บอกเลยว่าซัดยับอะ บางสิ่งมหัศจรรย์ คืออะไรกันเนี่ย อืม อยู่ๆก็โผล่มาเฉย อืม
Be sure to try that finger I gave
ลองใช้นิ้วที่ขาให้ดูด้วย ล่ะ
I'm quite certain
ข้าว่าเจ้า ต้องชอบ
that you'll take to it. Be sure to try. I'm quite
อ๋อ เขาน่าจะหมายถึงไอ้นิ้วงอนั่นแน่เลย แต่เรายังไม่ได้ใช้ ก็ยังขี้เกียจใช้ไง โอเคนะ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จริงๆอ่ะ ไอ้ทวีองคุลีอ่ะบอกให้เราไปโน่นนะผม เนี่ย ตามอันนี้ไป แต่ว่าเรายังไม่ไปครับผมเนอะ ขอไปเที่ยวโซนข้างล่างบ้างดีกว่า ไป มันมีตรงที่เราอยากไปอยู่อะนี่คือตรงนู้นเลย โอ้ ภาพแบบ ไม่ไหวเลยฮะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นึงนะ